สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี่เพิ่นบอกว่าแนวทางเลขชนสูตรว่าสั่นพี่น้องเพิ่นจับมัดโฮมกันได้สามโตค่ะพี่น้องค่ะอ่า แปดหกสองเก้าหนึ่งจับมัดโฮมกันได้สามตัวบนค่ะพี่น้องอ่ะพิจารณาเป็นแนวทางลองเบิ่งได้เนาะค่ะเพิ่นจับมัดโฮมกันได้แต่นี่พี่น้องมาเบิ่งให้เลยเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งสองหก หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งแปดเก้า สองหกแปด สองหกเก้า สองแปดเก้าและหกแปดเก้าพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นบอกว่าทั้งหมดสิบคู่สั้นจ้าเพิ่นว่าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยมาสามตัวบนเนาะค่ะมาครบสามตัวบนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนางฟ้าผ้ารวยเก่าว่าสั่นเพิ่นบอกว่าแนวทางลางวดนี้ฟันเก่าตัวเดียวเลยว่าสั่นพี่น้องเม็ดเดียวแคนแคนเก้าซี่ว่าสั่นพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะขั้นมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดเสียนกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะสงสัยสิถูกเลขว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นอ่าเพิ่นบอกว่าหนึ่งสามเอ่อศูนย์สองหนึ่งหกว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าสามตัวก็คือศูนย์หนึ่งหก เจ็ดห้าเก้าและ หกหนึ่งห้าแนวทางของเสียนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มสิบหน่วยข้างเทิงจากแนวทางของอาจารย์เสือคิมเนาะค่ะงวดที่แล้วแต้มศูนย์มาสั้นค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าแต้มศูนย์เพิ่นผิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต้มบนแต้มสิบหน่วยบนว่าซั่นพี่น้องอ่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะจ้าแอดก่อนเพิ่นบอกว่าเลขออกวันเสาร์เด้อเด่นล่างอยู่หนึ่งกับห้าว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้าเจ็ดและห้าเก้าเน้นๆก็คือหนึ่งเก้าว่าซั่นเลขกำลังวันหนึ่งกับห้าเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สิบหน่วยบนของแอดมกพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะสองโตบนเนาะค่ะอ่ะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจ้าได้เลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ยื่นมาสั่นแต้มสิบหน่วยบนสิบสูตรโตเดียวแขนแขนมาสั่น แต้มบนตัวเดียวเก้ามาสั่นค่ะพี่น้อง กาพิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้องค่ะแต้มบนตัวเดียวเก้าว่าสั่นงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางอาจารย์ยื่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของแอด อาจารย์พี่มาจับมาให้เนาะค่ะเพิ่นเด่นลางอยู่ที่สองกับสามเนาะจ้ะเพิ่นจับได้สองแปด สามแปด สองเก้า สามเก้า สองศูนย์และสามศูนย์อันนี้คือแนวทางของอาจารย์พี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เอ็ดดังเมสไซว่าสั้นเพิ่นบอกว่าตัดศูนย์หกเก้าออกไปว่าสั้นจ้าจับสองตัวได้ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามและแปดสี่ว่าสั้นค่ะอ้าวมากระจวดจาดฟาดบึมมาเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหนึ่งเมษาว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเอาแคบหน้าจอเลยพี่น้อง เพิ่นเน้น หนึ่งหาหาหนึ่งเท่านั้นเนาะพี่น้องเอาแคปหน้าจอชุดเต็มสามตัวเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จวดจ้าได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาชาพิมายวสันค่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นบอกว่าศูนย์หก สี่หก ห้าหก เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด หกแปด หกเก้าและเจ็ดเก้าหากับแปดบ่มาปักหลัก ไม่มาไม่ปักหลักหากับแปด เด่นหากับแปดดิ หาแปดมาไม่ปักหลักหรือว่าเน้นแปดหาหาแปดพี่น้องอ่ะจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะอาชาพี่ไม้วสันเนาะจ้าโดนๆจะลงเทือหนึ่งเด็กเพิ่นกับแม่นดีเด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบน วี หนึ่งอ่าดังมังกรดังมังกรเดียวดายพี่น้องอ่าเพิ่นเปลี่ยนจากแนวทางคนราศีเมษเป็นมังกรเดียวดายเด้อค่ะเพิ่นบอกว่าศูนย์ สอง เจ็ด แปดพี่น้องจ้าสิบหน่วยข้างเทิงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวันชัยเนาะค่ะ แอดวันชัยเราบอกว่า สิบหน่วยเนาะค่ะเนาะสิบหน่วย เพิ่นบอกว่าห้าเก้า แปดเก้า สี่เก้าและสี่แปด จวดจาดฟาดเบิ่มเลยพี่น้องมาได้ทั้งเทิงทั้งล่างบ่เนาะเพิ่นก็บ่บอกว่าสิบหน่วยบนหรือสิบหน่วยล่างเนาะของแอดวันชัยนี่เนาะค่ะ งวดที่แล้วมันมาทั้งเจ็ดสามเจ็ด เอ่อนี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขลับวงในว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเลขลับวงในงวดที่แล้วเขาเจ้าว่าเข้ามาหลายงวดแล้วเด้พี่น้องพวกเขาเจ้าลงมาให้เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่ายายไพสีลงงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสามหกแปด หกแปด สามหก สามแปดและห้าแปดอ่ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องเลขลับวงในท่านผู้ใดเคยเห็นชุดนี้คอมเมนต์เขามาบอกแน่เพราะว่าก็เจ้าลงมาหลายมากเลยเนาะค่ะโยลงย้อนหลังให้ดูตั้งหลายงวดเนาะค่ะพี่น้อง เลขลับวงในค่ะเข้าทุกงวดว่าสั่นค่ะพี่น้องหลายงวดมากเลยก็เจ้าลงย้อนหลังให้เบิ่งเนาะค่ะมาเบิ่งงวดนี้ว่าจะเป็นแนวใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะแอดรัชนกเราบอกว่าเด่นบนว่าสั่นมาเบิ่งว่าเด่นตัวใดงวดที่แล้วเด่นสองกับสามมาสามเนาะจ้ะออก แปดเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เราบอกว่าเด่นสี่กับห้าว่าสั่น สำหรับผู้ใดรอแนวทางชุด หลักร้อยเพิ่นหรือว่ารอแนวทางหลักร้อยแอดนูนามเนาะค่ะรอก่อนเนาะจ้ะยังมามาเนาะพี่น้องเนาะไม่ลืมค่ะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบ่ลืมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางเด่นบนของแอดรัชนกเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนมาตัววาสั้นจากแนวทางของแอดละเด่นเนาะจ้ะเด่นบนแอดละเด่นเก้ามาเก้าล้านศูนย์มาสิบล้านวาสั้นเด่นบนเก้ากับศูนย์มาตัววาสั้นจากแนวทางของแอดละเด่นเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางเด่นบนแอดละเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยจ้ะชุด สามตัวบนตรงโตดชุดเด่นและชุดทันล่องค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะของแอดกิดเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยจ้ะ ชุดเด่นเพิ่นเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเข้าสามตัวชุดล่องเด้อพี่น้องแนวทางของแอดกิดค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเจ้าสัวงวดที่รุดสองงวดติดแล้วเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะว่างวดนี้เด่นล่างเจ้าสัวสิเข่าบอเนาะจ้ะสามเก้าสี่แปด เพิ่นรุดสองงวดแล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่างวดนี้สิเดินดีบอเนาะค่ะจากแนวทางเด่นล่างเจ้าสัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะอามากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนูบิว หนูบิวว่าซั่นหนูบิวเพิ่นบอกว่าแนวทางเลขเด่นล่างเนาะจากงวดที่แล้วสองกับสามมาสามเนาะพี่น้อง งวดนี้ห้ากับแปด ห้ากับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น ขั้นให้ถามยายไพ่ยายไพ่ก็สิมักหาเลขเจ้าของเนาะจ้ะเพราะว่าเลขเจ้าของ เอ่อเด่นเจ็ดกับห้ามาตัวมาได้ทั้งถึงและทั้งล่าง ดับหนึ่งล่างค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดลิดมาเบิงค่ะพี่น้องคะ งวดที่แล้วเจ็ดกับแปดว่าสั่นจ้าพี่น้อง งวดที่หาที่หา แนวทางเด่นบนเพิ่นได้พี่น้องเจ็ดกับแปดว่าสั่นมาสองตัวเลยเนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งสองสามว่าสั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่หาสิบหกสิมาบอว่าสั่น อภิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางเด่นบนแอดลิสสามตัวมาได้ถึงสองตัวเนาะค่ะ หนึ่งสองสามตัวใดสิมาค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของแอดลิสเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ อันนี้มาเข้ามาปิดท้ายด้วยแนวทางรับเฉพาะสายทหารเนาะค่ะรับเฉพาะสายทหารอยู่ที่หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกแปด เจ็ดหกเก้าเนาะจ้ะสองตัวเพิ่นสิเป็นหกแปด ศูนย์ห้าและสองศูนย์เลขลับจากในว่างว่าสั่นหกแปดกับหกเก้าเด้อว่าสั่นอ่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยค่ะพี่น้องกันมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขหูสุขคนเนาะค่ะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า